Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo.
สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งบักเขืออีกแล้วเด้อจ้า หลังจากที่ตัดแต่งใบไปได้13มื้อนี้ ว่านางใหญ่หลายกว่าเก่าปานใดเด้อจ้ะเดี๋ยวสิพามาเบิ่ง เพิ่นเอาข้อยสิถ่ายให้เบิ่งเด้อต้นบักอย่างสูง ใบก็บักอย่างใหญ่หลังตัดแล้วนางก็แตกออกมาใหม่อีกจ้ะ แล้วข้อยก็ได้แยกต้นมะเขือออกเป็นบางส่วนด้วยจ้ะที่ว่ากระถางละ2ต้น3ต้นน่ะข้อยก็แยกออกปลูกเพิ่มจ้ะ ขยาย เดี๋ยวข้อยจะให้เบิ่งเด้อว่า บางอันมันก็ออกดอกแล้วเด้อจ้ะ เห็นบ่ ออกดอกหลายกระถางเช่นข่อยย่างสำรวจเบิ่งแล้วเด้อจ้ะ พาดูนะ พุ่นน่ะบักอย่างงาม เดี๋ยวมื้อนี้เขาว่าสิตัดใบอีกแล้วเพราะว่าใบมันใหญ่มันหลายเดี๋ยวมันจะแย่งอาหารจ้ะ อาหารมันจะไปอยู่กับใบเบิดเห็นบ่ พุ่นน่ะมันออกดอก มันใหญ่แล้วอีหลีเด้อจ้ะ พุ่นน่ะเห็นบ่ หลายคักหลายคัก ตอนนี้มันแน่นกันอยู่เพราะว่าข่อยวางทีเนาะจ้ะ ถ้าไว้ข้างนอกเขาก็ย้านมันบ่ใหญ่เร็ว หมายถึงว่าเขาย้านมันติดหน่วยซ่าน่ะจ้ะ และให้เบียดกันอยู่ก่อน นางจะเริ่มทยอยติดหน่วยติดดอก ถ้าอยู่ในตู้น่ะจ้ะอากาศมันอบเอาสม่ำเสมอ เห็นบ่ อันนั้นมีหนามมะเขือขึ้นจ้ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ พูดน่ะเบิ่งอันอยู่ใต้ห่าน มันสูงไอ้ส้นห่านแล้วเด้จ้ะ สูง พูดน่ะออกดอกนางเริ่มออกดอก ออกดอกหลายหลาย มีแต่ออกดอกจ้ะ ดูใบเถอะพุ่นน่ะจะเบิ่งใบ ใบใหญ่ใหญ่ งามอ่ะหลังจากใส่ปุ๋ยแล้วยังงาม อันนี้น่าจะเป็นไอ้ มะเขือกรอบสีม่วงเพราะว่าเป็นพวงเลยพุ่นดอกอ่ะ ช่อดอกเป็นพวง ต้องถ่ายเบิ่งไกลๆจังสิรู้ว่าสูงคักจ้ะ พู้นน่ะ เฮาถ่ายเบิ่งไกลๆจังรู้ว่าต้นสูงต้นงาม จนส้นไอ้ กระจกละจ้ะหลังคาน่ะบางอันน่ะ เบิ่งดอกดูพุ่น ออกดอก เดี๋ยวสิตัดใบตัดไอ้ลิใบใหญ่ออกเบิดเลยจ้ะ ตัดใบใหญ่ออกแล้วก็แหนงที่ว่ามันหลายเกินไปน่ะจ้ะ ก็ตัดออก ตัดถึงพี่เลยพี่ ถึงใบใหญ่ๆ ให้เหลือไว้โล่งๆ ดูต้นนี้วางไอ้อยู่เทิงเขาด้วยกระถางอ่ะ มันบ่มีหม่องวาง ต้นนี้ขนาดน้อยๆได้เนี่ยข่อยมาวางอันซับไว้ตรงนี้ แป๊บเดียวยังใหญ่แล้วเนี่ย ติดดอกแล้ว อันนี้มะเขือคืน หนามเพียบเลย แม่ดูหนามดู ถ้าบ่ว่าแซ่บนี่คงบ่ปลูกดอกหนามคักโพดพุ่นน่ะดู โอ้ย ปันหิวหนามเว้ย เดี๋ยวก็สิหันให้เบิ่งเด้อ อันนี้อยู่ข้างล่างวางอยู่ข้างล่าง เบิ่งจะเบิ่งต้นนี้เด้อ พุ่นน่ะ ใหญ่หรือบ่ใหญ่ใบมันน่ะ ต้นก็สูงพุ่นน่ะ อย่างใหญ่เลย นี่ก็บักเขือ ไอ้หยังบักเขือคืนจ้ะ ออกดอก วางติดกันอยู่ บางอันก็ยังมี3ต้นด้วยจ้ะข้อยก็ปล่อยให้อยู่3ต้นโลด คันแยกเนี่ยโอ้ยกระถางก็จะหลายเปลืองดินเพราะว่าเอาดินในถุงนะจ้ะ เราบ่มีพื้นที่วางข้อยก็เลยปล่อยบางอัน3ต้นก็มีต่อกระถางจ้ะ ถ่ายให้เบิ่งเด้อตู้นี้หน่อยแต่ว่าแน่นเลยเด้เนี่ย พุ่นน่ะจ้ะ ถ้าบ่ถ่ายแบบนี้บ่รู้ดอกว่ามีหลายกระถาง ยังมีอีกตู้หนึ่งเด้ที่ว่าเขาไปวางไว้ในตู้มะละก็มีเด้อจ้ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งที่ข้อยแยกปลูก เดี๋ยวไปเบิ่งตู้นั่นกันจ้ะ อันนี้ คือข่อยแยกปลูกที่ว่าแยกออกจากกระถางละ2ต้น3ต้นเด้อจ้ะ ขนาดแยกออกยังต้นใหญ่เลยเห็นบ่ปุ่น แยกปลูก มีแต่แยกปลูกทั้งนั้นเลยที่ว่าวางอยู่นี่จ้ะ โอ้น่ะข่อยมาวางเบียดไว้ในตู้ไอ้ มะละเพราะว่ามันจะได้อุ่น มันจะได้ใหญ่เร็วๆ อันนั้นเบี้ยที่เห็นบักแตงกวาด้วยจ้ะเขาหว่านใหม่อีกรอบ เดี๋ยวอยู่เทิงสั่นก็มีเด้บ่แม่นวางอยู่แต่ทั้งพื้นเด้จ้ะมะเขือ อันนี้วางอยู่เทิงสั่นเด้อจ้ะ อันนี้ปลูกที่หลังเขาเด้นี่ที่ว่าปลูกที่หลังเขามะเขือกรอบ สีเขียวๆน่ะจ้ะ บักอย่างใหญ่เลยที่นี่วางไว้ในตู้นี่ต้นนั้นต้นนี้น้อยดู10 กว่ามื้อได้ซ้ำนี่เลย แล้วกำลังออกดอกทั้งนั้นเลยจ้ะนี่ ออกดอกนางออกดอก นี่จ้ะมีแต่ออกดอก ออกดอกคือกันเบิดเลย พันธุ์เดียวกัน เบียดอยู่ เดี๋ยวเสียเบิ่งความสูงของ บักเขือขึ้นอยู่ตู้นี้ด้วยจ้ะปุ่น บักย่างสูง บักเขือขึ้นก็กำลังออกดอกคือกันจ้ะเห็นบ่ ปุ่นน่ะ ปุ่นมองไปไกลๆใบมันบังเนาะ ออกดอกคือกัน บักเขือขึ้นอยู่นี่สามกระถางจ้ะ พุ่นกระถางหนึ่ง ด้านหลัง นั่นก็ออกดอกคือกันพุ่น กำลังออกดอก นี่กระถางหนึ่ง อันนี้พันธุ์เดียวกันได้นี่ แล้วก็วางแอบไว้ด้านหลังบักมะละก็มีเด้อพุ่นน่ะ เบิ่งนี่ก็บักเขือเด้อจ้ะ วางไว้ก่อนชั่วคราว นี่ก็เขือกรอบ มะเขือกรอบม่วงกรอบขาวพุ่นน่ะเห็นบ่ วางไว้สุกหม่อง นางกำลังออกดอกคือกันจ้ะ กระถางบักเขือ มีสาม มีสาม มีสองแล้วแต่จ้ะ ยังเหลืออีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็บักเขือกรอบด้วยจ้ะกะว่านะเนี่ยต้นนี้ อาจจะแม่นนะบักเขือกรอบหรือบักเขือเปราะเนาะเนี่ย ดอกเป็นพวงเป็นพวงเชียวคุณ บักเขือหยังเดี๋ยวก็รู้ดอกถ้าออกหน่วยออกมาเนาะ <laughs> อันนี้ กระถางบักใหญ่ใส่สามต้นนี่คือบักเขือยาวเด้อจ้ะ บักเขือยาวบ้านเฮานะ มะเขือยาวออกดอกแล้วยังเอ่ยมะเขือยาวยังบ่เห็น ยังบ่เห็นจ้ะ เขือยาว อันนี้บักเขือ อันนี้กับบักเขือกรอบสีเขียวจ้ะ ต้นนี้ยังบ่เห็นดอกเลย กรอบเขียว กระถางหลังนั่นกับบักเขือยาว นี่ก็บักเขือกรอบปะนะ ดูนางออกดอก ถ้าบักเขือกรอบมันจะเป็นพวงเป็นพวงอย่างซี่ล่ะจ้ะดอกมัน เห็นบ่ ผักขมผักขมมาขึ้นแซมเนี่ยเขาบ่ได้ถอนออกเขาเลยจงไว้ เบี้ยผักขมขึ้นง่าย หว่านทีเดียวเม็ดอัน ตกไปทั่วขึ้นไปทั่วเลยจ้ะงอกไปทั่วเลย นี่ก็บักเขือกรอบ ถ้าบักเขือกรอบเนี่ยลำต้นมันจะบ่คือบักเขือเปราะเด้อจ้ะ มึงดูพุ่นน่ะ หลายบ่ สะออนเด้อล่ะ ปลูกแล้วก็สะออนเนาะถ้ามันงามจ้ะ เดี๋ยวข้อยสิตัดใบเบิดเลยมื้อนี้เร่งตัดใบ ตัดใบมันจะได้ สารอาหาร มันจะเร่งไปหาดอกหาหน่วยสั่นมันจะมาหาใบเบิดเลยจ้ะ เดี๋ยวคลิปนี้ จบลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าสิถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปแน่จ้า และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way.